สวัสดีครับ อันนี้สีเหลืองเนาะ สีเหลือง มอไหนแล้วลูก มสี่ครับผม ห่างๆก็ได้นะจากแดด ยิ้มหน่อย มันจะไม่ได้เต้นกับเขาบอกงานนี้ เอารถแห่มาเจอกับพวกเราไปไม่เป็นเลยใช่ไหมลูก เออมอไหนแล้วมหกครับ โอ้หกทับสิบเอ็ด อันนี้สาวสวยมหกทับเท่าไหร่
มหกทับสิบเอ็ดค่ะ
โอ้ หกทับสิบเอ็ดพ่อยันได้สอนหรือเปล่า
สอนค่ะ
ได้สอนใช่ไหมโอ้ แต่ว่าสีเหลืองในมหกอันนี้ก็สาวสวยม
ห้าทับสิบเอ็ดค่ะ
ห้าทับสิบเอ็ดโอ้ยมห้าทับสิบเอ็ดแล้ว หนุ่มรอดรัมเมเยอร์มไหนเอ่ย
มห้าครับ
ห้าทับสิบเอ็ด
ครับ
โอ้พี่นะ ทางนี้แหละลูกมไหนแล้ว
มหกทับแปดครับ
หกทับแปดหกทับแปดศิลป์ดนตรี โอเค จากโรงเรียนไหนเอ่ยโรงเรียนพระอาทิตย์จากโรงเรียน
นาคูครับ
นาคูพัฒนาเนาะ
ครับผม
โอเคเยี่ยมมากเลย แต่ก่อนพ่อยันก็สอนอยู่นาคูพัฒนาดนตรีนี่แหละพ่อยันก็ครูดนตรีเริ่มแรกตั้งแต่สี่สิบปี ใครสอนดนตรีเรา เราลูกอ๋อโอ้นู่น นกพนาคูพัฒนา มาลูก ธิดาสีเหลืองใช่ไหมมไหนแล้วลูก
มห้าทับห้า
มห้าทับห้าไปลูกอ่ะ โอ้โหดำรถดำ ขบวนแห่รถดำ สวัสดีค่ะคนสวยมไหนแล้วเอ่ย
มหกค่ะ
มหกทับเท่าไหร่
ทับเก้าค่ะ
หกทับเก้าศิลป์ญี่ปุ่นศิลป์จีน อ๋อศิลป์จีน สวัสดีครับ อันนี้เทพมไหนแล้วลูก
หนูมสี่
มสี่เลยลูกสี่ทับเท่าไหร่แล้วคะ
สิบสองค่ะ
สี่ทับสิบสองเนาะ ห้องกิฟเต็ดอ่าลูกเชิญ โอ้โห คนละขับ สวัสดีครับ Good morning. Good morning. What is your name? เอ้ย six slap up four slap อ๋อเหรอครับเจเลย five ห้าทับหนึ่งโอ้ five โอ้ อ๋อ five slap eleven เดี๋ยว หกทับเก้า six slap nine เออ six slap nine เยี่ยมมาก very good. Are you speak จีน China?
Little bit, little bit.
เออฟิลิปปินส์
I can speak little bit.
Are you speak English?
Can you speak English? Yes, I can.
I speak Japan speak. เยี่ยมมากสวัสดีลูก สวัสดีครับ เออ อะไรทางนี้ทางนี้ โอ้โห ใครเอ่ย สวัสดีครับมหกครับ
โมทับแปด
โอ้แบบหกกับแปดแล้วเนาะศิลป์คำนวณเนาะ โอ้โห โอ้ ตา เป็นพลขับได้เลยเหรอลูก
ได้ครับ
อย่าพาเพื่อนซิ่งเด้อ
ไม่เป็นไรครับได้ทุกอย่าง
ใช่ไหม
สีเหลืองมีอะไรที่ทำไม่ได้บ้าง
ใช่ นอกจากเอายาสีฟันคืนเข้าหลอด
ใช่ครับ
อันนี้เชียร์ลีดเดอร์สี สีเหลืองสู้ไหม เอาที่เท่าไหร่ดี เออเยี่ยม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  ให้มันได้คนคึงคัง นี่เยี่ยมมากเลย เยี่ยมมากเลยลูกสวยทางนู้นเลยไม่เห็นทำเลย ยืนอย่างเดียว สวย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  ครับ รถลูกรถ อ่าหมดพอดีเลยขบวนแห่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอยู่ที่โรงเรียนบัวขาวนะครับ พบกันอยู่ที่โรงเรียนบัวขาวสาวสวย สวัสดีค่ะ อ่าพบกันที่โรงเรียนบัวขาวด้วยบัตร ยาวอีกสองกิโล ไปลูก